รหัสดาว 78 รายงานตัวครับนี่เป็นคำพยากรณ์ของดวงเดือนกรกฎาคม 2566 ในช่วงครึ่งเดือนหลังสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎครับผม ช่วงสมานฉันท์เงินทับตัวปังเวอร์ครับได้โปรดกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในคราวต่อไปสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ครึ่งเดือนหลังนะครับ น่าสนใจมากนะบอกได้เลยว่าน่าสนใจมากจังหวะดีครับก็จะเป็นจังหวะที่เรียกได้ว่าความที่ดาวเกตนะครับขยับขึ้นไปแล้วนะครับนะไปอยู่ที่ลัคนาของตัวท่านนะครับแล้วก็ วันในช่วงวันที่ 23 กรกฎาคมเนี่ยนะครับดาวพุธนะครับนะก็จะมาอยู่ที่ภพการเงินของท่านแทนนะครับดังนั้นเนี่ยภาวะการเล็งกันนะครับการเรียกว่าเขม่นกันนะครับคู่ศัตรูกันนะที่สำคัญเนี่ยเรียกได้ว่ามลายกันไปเลยทีเดียวมันจะเกิดความเป็นคู่สมพลขึ้นระหว่างดาวพุธกับดาวเสาร์นะครับในขณะเดียวกันนะฮะดาวพุธกับดาวศุกร์ก็เป็นคู่ธาตุนะครับดังนั้นเนี่ยแล้วก็ดาวอังคารกับดาวศุกร์ก็เป็นคู่มิตรกันดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าความเป็นคู่อุปถัมภ์คู่ค้ำชูกันโอเรียกได้ว่าทำอะไรเนี่ยมีแนวโน้มสำเร็จมีแนวโน้มเด่นดังเนี่ยเกิดขึ้นเลยทันทีนะครับประกอบกับจังหวะที่ดาวการเงินนะครับของตัวท่านนะครับขยับลงมาพอดีเลยนะครับโอ้โหทีนี้ทับลัคนาเลยครับเงินทับตัวเลยครับที่บอกว่าปังเวอร์ก็เพราะอะไรครับเพราะว่าการที่ ดาวพุธนะครับดาวอังคารดาวศุกร์นะซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นดาวประจำ ภพที่ดีๆของท่านทั้งนั้นเลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็น ภพกัมมะนะครับภพลาภะนะซึ่งก็ได้แก่ดาวอังคารแล้วก็ดาวศุกร์นั่นแหละนะครับก็มาอยู่ตรงนี้นะครับรวมไปถึงผสมผสานเข้ากับดาวพุธซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพสาชะดังนั้นเนี่ยโอ้โหการที่จะหนุนนำต่อเนื่องนะเกิดความร่วมมือร่วมไม้นะครับของผู้ที่เรียกว่าเป็น ผู้สนับสนุนนะครับไม่ว่าจะสนับสนุนจากแนวไหนนะครับคนที่อยู่รอบข้างนะครับโอ้โหทีนี้ไปกันใหญ่เลยครับประกอบกับจังหวะดาวเกตเนี่ยนะครับที่ขยับขึ้นไปก็ไปกระตุ้นนะครับดาวการเงินที่ทับลัคนาตัวท่านอยู่พอดีนะครับดังนั้นโอ้โหบอกได้เลยว่าไม่เรียกว่าปังเวอร์แล้วจะว่าอย่างไรนะครับจังหวะแรกนะครับตอนที่ดาวการเงินเนี่ยอยู่ที่ภพวินาศเนี่ยนะครับมันก็คงจะอยากจะดีนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าตำแหน่งไม่ใช่มาตรฐานไม่ดีนะครับเพียงแต่ว่าภพที่ไปอยู่นั่นนะอาจจะเรียกว่าเป็นทุตสถานภพนะถึงเรียกว่าดีก็อาจจะดีไม่สุดนะครับแต่คราวนี้เนี่ยนะครับดาวการเงินมาทับที่ลัคนาเลยเรียกว่า เต็มเต็มนะฮะเต็มเต็มเลยนะครับแล้วก็จะทับตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคมไปจนถึงประมาณ 18 สิงหาคมก็เดือนเต็มๆนะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยช่องหนึ่งเนี่ยเขาใช้เวลาเดินประมาณ 1 เดือนดังนั้นเนี่ย เรียกว่าจะเป็นจังหวะที่1เดือนที่ทำเงินทำทองได้เต็มที่นะครับคิดอ่านเรื่องการเงินใดๆเนี่ยมีโอกาสมีความเป็นไปได้สูงมากนะครับเพราะว่าตัวดาวเกตเองก็มากระตุ้นอยู่ตัวท่านเองก็จะเรียกได้ว่ามีความคิดความอ่านในลักษณะที่เรียกได้ว่าไม่รู้ว่าผุดมาจากไหนเลยนะครับเพราะว่าเกตเนี่ยมันจะทำให้เกิด <laughs> เขาเรียกว่าความมี สัญชาตญาณบางอย่างเกิดขึ้นทำให้เกิดความคิดความนึกในแบบที่เรียกได้ว่าบอกไม่ถูกแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันก็จะ ไปถูกกับไอ้เรื่องที่มันเป็นไปถูกกับเรื่องที่มันทำอยู่นะครับดังนั้นไม่ว่าจะทำเรื่องอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะถ้าจะเอะใจขึ้นมานิดนึงนะว่าเอ๊ะมันต้องอย่างนี้ส่วนใหญ่มันจะมีแนวโน้มไปในทิศทางที่เป็นอย่างนั้นนะครับนะแล้วก็การที่ดาว การงานนะครับและดาวลาภผลนะครับ มาอยู่ที่ภพการเงินนะครับผนวกรวมกับดาวเจ้าเรือนภพสาชะเนี่ยที่มาอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วก็ความเป็นสาชะเนี่ยนะครับมีมาตรฐานสูงนะฮะเป็นอุจาวิราชมหาจักรราชาโชคเรียกว่ารวมฮิตกันอยู่เลยทีเดียวดังนั้นเนี่ยจะทำอะไรในช่วงนี้นะครับเรียกได้เลยว่าการสนับสนุนของคนที่อยู่รายรอบเนี่ยจะนำมาซึ่งลาภผลจะนำมาซึ่งช่องทางในการทำการทำงานต่างๆนะครับเพราะว่าความเป็นคู่ศัตรูที่ดาวเสาร์นั้นเล็งอยู่เนี่ยมันลดลงมันกระจายออกไปแล้วมันเกิดความเป็นคู่สมานฉันท์กันแทนทีนี้โอ้เรื่องราวดีๆเนี่ยทยอยเกิดกันไม่หวาดไม่ไหวเลยทีเดียวครับก็ดีใจแทนชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับเพราะว่าเป็นผู้ที่เรียกได้ว่ามีความขยันหมั่นเพียรแล้วก็คิดอ่านเรื่องราวต่างๆมาโดยตลอดคราวนี้แหละครับนะสิ่งที่ท่านตั้งใจสิ่งที่ท่านคิดอ่านเนี่ยจะเป็นเรื่องราวจริงจังแล้วล่ะนะเพราะว่าดาวมันมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีแล้วนะก็ขออวยพรนะครับให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านคิดอ่านในสิ่งที่เหมาะสมกับเรื่องราวแล้วก็ได้รับผลประโยชน์กันมากๆนะครับทั้งจากทางการงานและลาภผลต่างๆก็ขออวยพรทุกๆท่านให้ได้รับมากๆโดยทั่วหน้ากันนะครับ